คลิปที่ทุกคนจะได้รับชมต่อไปนี้เป็นคลิปที่ตัดจาก live stream นะครับ ผม stream ทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไป ที่ช่องทาง twitch.tv/KanOmPang อย่าลืมเข้ามารับคุยผู้ชมกันได้นะครับ ฮะ โอเค เพื่ออรรถรสเราจะปิดเสียงเพลง ไปอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน ที่คุณเคยส่งมาให้เราดูปะใช่ไหม เราเฉยผมดูปะ <laughs> ที่เป็นคอลเลกชันเต็มไปหมดเลยอะ อะไรอะมันอย่าแหยงอย่าหยี ขนาดนี้ มึนหัวหน่อยนะครับเกมนี้ ไม่ใช่เกมน่ากลัวครับมันคือเกมแก้ไขปัญหาเกมนี้ แต่อาจจะมีฉากตกใจนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มึนหัวหน่อยๆด้วย โอ้ย ทำยังไงก็ไม่ชินสักที จริงโคตรเชิญอ้วกเลยตอนเล่นแรกๆคือแบบมึนหัวไม่ไหว หมุนทำไมอ่ะ โอเคไม่น่ามีอะไร เอาไว้ก่อน <laughs> เอาหัวเสียบ อ๋อโอเคต้องหาหัวมาใส่ ให้ครบสินะ เข็มขัด เข็มขัด เข็มขัดเอามามัดได้ขนาดนี้เลยแล้วพี่เกินไปหรือเปล่า อันที่สอง ไปได้ไหมอ่ะ โอเคไปไม่ได้ ทำไมต้องทำอันนี้มันแบบหน้าขยะแขยงขยะหยองยะหยอง โอเค ก็ดึงเพื่อเปิดทำไมวะ ทำไมอ่ะเมื่อกี้อ่ะ เราจะเราข้ามฝั่งมาเปิดตรงนี้เพื่ออะไร ไม่มีอะไรงั้นขึ้นนะถ้างั้นน่ะ โอเคต้องหาอะไรมาวางตรงนั้นแน่นอน <laughs> นั่นสิเข็มขัดแบรนด์อะไร เฮ้ยเจอหัวอีกแล้ว New item found ถ้า DLC ไม่นานก็ เราจะหาอะไรมาวางตรงนี้อ่ะ ขึ้นอีกไหมโอ้ยไม่หมดที่ชั้น3หวังอย่างแค่เป็นการแก้ไขปัญหาเฉยๆ หุ้ยเกมนี้ ต้องไปยังไหนนะ ต้องไปไงอ่ะเดี๋ยวนะ เราจะไป ตรงนั้นยังไงอ้อนี่ อ้าฮ่าไม่ยาก สบายสบายเป็นอย่างมาก เอาเลยเหรอครับ <laughs> จะได้ลงตอนไหนเพื่อนผมนัดเล่น Dead by ตอนทุ่มหนึ่งประมาณนั้น แล้วก็จะลงตอนนั้นเลยแอบไปเล่นกับเพื่อน เฮ้อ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  อะไรอะ ทำไมอ่ะ แอบไปเล่นไม่ได้เหรอ ทางไหนทางมาทางไหนทางกลับวะเนี่ย กุญแจ แล้วสัญลักษณ์มัน คือตรงไหนเอ่ย เราต้องดูยังไงว่าเราต้องเหยียบอะไรอ่ะ กุญแจ อ๋อนี่ไงกุญแจไม้กางเขนตากะโหลก กุญแจ ไม้กางเขน ได้ครับ กุญแจไม้กางเขน ตาใช่ไหมใช่ป่าวะ จำบ่ได้ กุญแจไม้กางเขน ตากะโหลก กุญแจไม้กางเขน ตาโอเค ตาแล้วก็ กะโหลก แต่เซิร์ฟเวอร์ผมจะแรงแดงแล้วในครั้งแรกในชีวิต กะโหลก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  กะโหลกอยู่ไหนเอ่ยเอา กำละ ต้องไปหาปุ่ม ผมเพิ่งได้ achievement แบบว่าแรงทอง1 <laughs> เมื่อไม่นานมานี้เองอะ 2-3 วันที่แล้ว ก็จะไปหา <laughs> ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ต้องไปหาปุ่มกะโหลกมาปุ่มกะโหลกอยู่ไหนอะ เอ้า อุ้ย เกมแบบว่า อุ้ยเกมโคตรจะสุดจ้าบ ต้องไปไหนนะ เฮ้ยไม่ได้ดึงขึ้นมาก่อน มานี่ฮึบมาวางตรงนี้ เฮ้ยไม่ใช่ วางตรงนี้ วางนี่เสร็จแล้วก็ ฮึบ เกมใช้สมอง มันจะย้ายตรงนั้นไปยังไงเอ่ย จริงว่าได้1 ล้านเลยเหรอ ต้องแดง1ด้วยใช่ปะ จะถึงไหมน้อ อ้าวแล้วย้ายมาทำไมนี่ตรงนี้ ฝึกนะผมเริ่มงงกับตัวเอง คุ้นๆเหมือนเคยจัดไป <laughs> เหมือนเดิมเป๊ะโอเคทำทำไมวะเนี่ย แล้วงานไวแล้วงานไวดิ เฮ้ยไม่ใช่ต้องเป็นอันนี้ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก เรียบร้อยไม่ยากแต่ก็นานอยู่เกือบ10 นาที บอกแล้วมันคือเกม puzzle น่ะ อ๋อมันลงไปเองด้วยเหรอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวงั้นถ้างั้น ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง รีบวิ่ง อุ้ยมีสไลด์ด้วย โคตรเท่ เกมอะไรครับนี่ Extension cord ปลั๊ก เอามาทำอะไร เอามาทำอะไร ไม่น่าใช่ตรงนี้แล้วขึ้นไปได้อีกไหม โอเคมีได้แค่ชั้น 4ไอ้ชั้น5ลงมาที่ชั้น3โอเค แล้วไงต่อ เสียบปลั๊กอ๋อแต่ปลั๊กไม่ได้เสียบปลั๊กอยู่ข้างบน อ๋อต้องหาอะไรมาใส่ด้วยเหรอ โอ้เวียนหัวเมื่อกี้ ก็หยิบปลั๊กตรงนี้สิ จะพยายามแล้วกันนะครับไม่แรงแทง แต่มันก็ดูไม่ยากเลยผมเล่นชิวๆกับเพื่อนมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วปุ่มมันอยู่ไหนอะปุ่มเลขเอ้ยปุ่มหัวกะโหลกไม่ใช่ปุ่มเลข ปุ่มหัวกะโหลก วางก่อนเลย วาง โอเคอีกหนึ่งหัวเท่านั้น <laughs> ถอดหัวตัวเองเลยไหม น่าสนใจอันนี้ โอเคครับไม่ดูก็ได้ แต่เมื่อวานมีติดอยู่ช่วงหนึ่ง ก็เกือบ10 นาทีเหมือนกัน <laughs> ในการไล่เช็คทุกๆอย่างอะ เอ้าต้องเหยียบใหม่เอ้าไม่ต้องเหยียบใหม่ แล้วเอาไอตัวหมุนนี่ไปหมุนอะไรก่อน มองรอบๆอย่างถี่ถ้วนสำรวจทีละชั้นอีกหนึ่งครั้ง เอ๊ะ นี่ไปได้ไหมไปได้ไหม เฮ้ย อันนี้ยังไม่เคยลองหรือเปล่า เฮ้ย เอามาฮะในที่สุด เราก็ค้นพบ ปุ่มหัวกะโหลก มึนหัวชิบหาย เราไปได้ไหมเราเดินได้ไหมทางนี้ เกิดอะไรขึ้นใน Discord ครับฮึบฮับ ไปที่ชั้นไหนนะชั้น3หรือชั้น4โอเคความจำดีเลิศอยู่ชั้น5เดี๋ยว เอ้าเดี๋ยวนะต้องไปเริ่มใหม่ จำใหม่เลยกุญแจกางเขนตากะโหลกสัญลักษณ์กุญแจกางเขน กุญแจกางเขนกะโหลกตาสัญลักษณ์เฮ้ยหรือตากะโหลกสัญลักษณ์วะ กุญแจ โอเคกางเขนตากะโหลกสัญลักษณ์ กางเขน จะผ่านแล้วจะผ่านแล้วจะผ่านแล้ว กางเขนตา กะโหลก สัญลักษณ์ โอ้ยพยายาม <laughs> ไม่อ้วกได้ยังไงเมื่อวานนะเล่นไว้ได้ยังไงวะ อ๋อต้องเดินไปอีกด้านหนึ่งด้วย ฮึบอ่ะฮึบ ยังไม่เจออะไรนะกลัวเลยนะ เอ้า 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 ชื่อว่า Darq เพื่อน ใน OBS มันให้แนวเกมนี้ว่าเป็นเกม ผจญภัยสยองขวัญอินดี้แอคชั่น แต่มันคือเกม Puzzle นี่ไง โอเค โอเค เอาไปเสียบปลั๊กไฟในชั้นที่ เท่าไหร่วะชั้นที่3เหรอชั้นที่3ใช่ แค่นี้เอง ฮึบโอเค เราก็ได้เล่นไอ้นี่แล้ว อุ้ย65 15แล้วไงต่อ อ๋อไม่ใช่ต้องแคปแล้วก็ลากเข้าไปข้างใน มองไม่เห็นด้วยนะว่าทำอะไรเดี๋ยวนะ โอเคเรียบร้อยแล้วก็สับให้มันลงไปเหยียบสวิตช์ข้างล่างแล้วก็ลงไปเข้าประตู แล้วมันไหลอะดิ เดี๋ยวเอาหัวเข้าไปทำไมอะ เอ้า อย่าบอกว่าหัวตัวเองจริงๆอะ เอ้า เราไม่ตายด้วยเอ้า โห อะไรครับเนี่ย อะไรอ่ะ คุณลิน spoil คุณลิน spoil มันไม่เอาหัวไปด้วยเหรอ เอาจบ เดี๋ยวสิ